สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เรามาอยู่ในช่องของอิสานอินดี้ style
เย้
วันนี้เรามาอยู่กับเจ้าบอล
สี
บอลอะไรวะเนี่ย
ลุง
เจ้าเสือพรานนั่นเอง เจ้าเสือพรานนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูความสวยงามของเจ้าเสือพรานนะครับ ว่า
ข้างบนก็มี
เขาจะสวยแค่ไหนนะครับ ตามไปเลยนี่นะครับ เจ้าบอนเสือพรานนะครับ ใบนะครับใบ เป็นสีเขียวนะครับ ส่วนลายของเขานะครับ จะเป็นสีเขียวออกเหลืองๆนะครับ
มีต้นอัน
ท่านผู้ชมว่ามันเหมือนลายเสือพรางไหม เหมือนเสื้อเสื้อทหารใช่ไหม เสื้อทหารของเสือพราน ในต้นของเขาเนี่ยถ้าโตนะครับ ใบจะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซนนะครับ ต้นสูงประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่ง เมตรนะครับ ต้นจะเป็นต้นใหญ่มากนะครับ
แล้วมาดูต้นนี้
ต้นนี้นะครับ จะมีสามใบแล้วนะครับ สามใบ ใบนี้นะครับ ขึ้นมาใหม่นะครับ ใบนี้แทงหลอดออกมาแล้วนะครับ ดูก้านของเขานะครับ ก้านสวยงามนะครับ แล้วก็มีลูกนะครับ ก็มีลูก นี่ มีลูกแล้วนะครับ แตกลูกแล้ว น่าจะอีกสองอาทิตย์น่าจะแยกจากแม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูต้น
มาดู ดูต้นนี้
ต้นลูกที่เราแยกมานะครับ นี่นะครับ ต้นลูกที่เราแยกมา อันนี้เป็นตัวเล็กนะครับ
อันนี้คือต้นสวยแล้วนะ
นี่นะครับ ใบสวยนะครับ นี่มีสามใบแล้วนะครับสำหรับตัวเล็ก เจ้าตัวเล็กนะครับ เจ้าตัวเล็ก
มามาดูต้นที่สอง
นี่นะครับ ส่วนการดูแลรักษานะครับ เขาจะชอบ ชื้นนะครับ จะไม่ชอบแฉะนะครับ ชอบชื้น ชอบชื้นนะครับ ถ้าเราไม่มีเวลาดูแลเราก็ต้องใส่น้ำนะครับ รองก้นกระถางไว้นะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เพราะเขาชอบชื้น ส่วนอากาศนะครับ ก็จะชอบที่อากาศถ่ายเท แล้วก็มีแสงลำไรนะครับ แสง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่าให้เขาโดนแสงโดยตรงนะครับ เพราะว่าใบจะไหม้นะครับ กลุ่มตระกูลบอน ใบมันจะไหม้ ส่วนดินที่เราใช้นะครับ ดินนะครับ เราจะใช้เป็นดินใบก้ามปูนะครับ แล้วก็ใบมะขามนะครับ แล้วก็คลุกเคล้ากับหินภูเขาไฟเพอร์ไลท์นะครับ เขาจะชอบเป็นดินโป่งนะครับ ระบายน้ำได้ดี เขาจะเดินเติบโตนะครับ รากเดินไวนะครับ แล้วก็จะแตก นี่ แตกแทงหลอดขึ้นมานะครับ ไวนะครับ ถ้าใช้ดินโป่งนะครับ นี่นะครับ หลอดของเขาไฟของเขาจะออกหลอดใหม่นะครับ ทุก ทุกอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับ ทุกอาทิตย์เลยนะครับ เพราะว่าใบนี้ อาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีนะครับ อาทิตย์นี้มาแล้ว ลายนี่อย่างสวยนะครับ สวยทุกใบเลยครับ ลายเหมือนกันเลยนะครับ ทุกใบเลยครับ ใบเล็กก็เหมือนกันนะครับ ลายชัด สีสันสวยงามนะครับ บอนตัวนี้นะครับ ดูแลง่ายนะครับ เพราะว่าเขามีลายมาตั้งแต่เป็นหลอดออกมาเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นลายมาเลยนะครับ ตั้งแต่อยู่ในหลอดเลยนะครับ ไม่ต้องลุ้นนะครับ ไม่ต้องลุ้นว่ามันจะลายชัดไม่ชัดนะครับ ชัดทุกใบนะครับ นี่นะครับ มีสามใบก็ชัดทุกใบนี่นะครับ โห ชัดตั้งแต่ยังไม่ขี้ใบออกนะครับ นี่เพิ่งคายใบออกแค่
หาว่าว
ครึ่งเดียวนะครับ
หาว่าอย่างเด็กเด็ก
สวยงามจริงๆนะครับ ถ้าท่านใดเคยเลี้ยงนะครับ ก็คอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ เลี้ยงยังไงนะครับ ถ้าเลี้ยงยังไงแล้วมันเจริญเติบโตได้ไวนะครับ แล้วเจริญเติบโตได้ไวนี่ ไวแค่ไหนนะครับ อาทิตย์หนึ่งนี่ ถือว่าท่านเลี้ยง นานแค่ไหนนะครับ ได้กี่ ได้กี่เซนนะครับ แล้ว นานแค่ไหนเขาถึงจะโตเต็มวัยนะครับ ที่ว่าใบ สี่สิบเซน สามสิบเซนเนี่ยนะครับ เราก็จะลอง เลี้ยงดูนะครับ ว่ามันจะ ใบใหญ่แล้วมันจะสวยขนาดไหนนะครับ แต่ที่ดูใน
ดูต้นไม้สั่ง
YouTube นะครับ ใบใหญ่นี่ลายชัดกว่านี้อีกนะครับ สวยกว่าตัวเล็กอีกนะครับเนี่ย เราก็อยากจะดูใบใหญ่ๆเลยนะครับ ต้องเลี้ยงไว้ว่า มันจะ ใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ เขาแตก หน่อไวมากนะครับ แตกหน่อไวมากนี่ครับ ซื้อมาต้นหนึ่งแล้วก็แยก ได้มาเป็นสองกระถางแล้วครับ นี่ครับ เบบีที่สามนะครับ ต้องรอให้เขา ใบใหญ่กว่านี้นะครับ อีกสักสองอาทิตย์นะครับ สองถึงสามอาทิตย์ เราก็จะมาแยก เจ้าเบบีตัวนี้นะครับ เราก็จะได้มา เป็นทั้งหมดสามกระถางเลยนะครับ โตไวมากนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆใช้ ดินสูตรไหนของใครใช้ดินสูตรไหนนะครับ ท่านที่ เลี้ยงอยู่นะครับ ก็แชร์กันได้นะครับ คอมเมนต์มา แชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปบอนเสือพรานนะครับ ก็ขอ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ นี่นะครับบอนนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับ แต่ละตัวเนี่ยเป็นเอกลักษณ์นะครับ เจ้าเสือพรานนี่ก็ ลายสวยนะครับ สีสันชัดเจนนะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ
เอาต้นสีชมพูบ้าง
ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันได้นะครับ อิสานอินดี้ style สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หนูชื่อบีปี มาขายต้นไม้ แต่ที่จริงยังไม่ได้ขาย เพราะมันต้นไม้ยังไม่เต็มเลย
ตอนนั้นเต็มเลย ตอนนี้ต้นไม้เต็ม ไหน มาโชว์ดิ เยอะเหรอ บอกพ่อ เออ ตาตาพ่อ